คลิปนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นมือใหม่เหมือนกัน ที่กำลังหัดใช้กล้อง Action Camera Insta 360 ตัวนี้เป็นตัว X4 ข้อควรระวังนะครับ มันมาอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวก Accessory นะครับ ไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเป็นสิ่งที่เราอยากได้กันแน่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรามีกล้องมันก็จะตามมาด้วย Accessory ต่างๆนะครับ อาจจะจำเป็นกับการใช้งานหรือไม่จำเป็นแต่ถึงยังไงเราก็อยากได้มันอยู่ดี Accessory ที่บอกนะครับก็จะมี 2-3 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในแต่ละชิ้นนะครับ อันแรกก็จะเป็นเลนส์ cap นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ป้องกันเลนส์ของเรานะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ ที่เราไม่เคยอ่าน นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว cap นะครับ ตัวนี้ จะเป็นเหมือนยางซิลิโคนหนาๆนะครับ แต่ก็มีความนุ่มนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Insta 360 นะครับ นี่เอาไว้ป้องกันเลนส์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ก็ใส่ง่ายๆนะครับ ผมจับมาแล้วก็จับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แน่นหนาดีนะครับนี่ฮะเวลาเราวางปุ๊บเราก็วางได้เลยนะครับ ชิ้นที่2นะครับก็จะเป็นตัวกันลมนะครับ สำหรับไมโครโฟนนะครับเขาก็จะแถมมา 6 ชิ้นนะครับ จะเป็นฟองน้ำกันลม แล้วก็จะมีตีนตุ๊กแก แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะแล้วก็ติดให้ดูสักหนึ่งข้างนะครับ เขาจะมีสำรองมาให้นะฮะ เดี๋ยวถอดตัวหมวกออกก่อนนะครับ เราก็ลอกแผ่นสติกเกอร์นะครับ ที่เป็นกาวนะครับผม ตัวนี้กาวผมดูแล้วก็มันจะเป็นแบบตัวที่อาจจะไม่ติดเครื่องเรานะครับ จะไม่เป็นเหนียวๆเหมือนกาวทั่วไป แต่ติดแน่นดีนะครับ แล้วก็ใส่ ฟองน้ำกันลมเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ติดอีกข้างหนึ่งได้นะครับ ถ้าใครใช้งานนะครับ และนี่ครับทุกคนครับ ถ้าเราใส่ตัวกันเลนเข้าไปแล้วนะฮะ กระเป๋าที่แถมมาด้วยกับตัวเครื่องจะไม่สามารถใส่ได้นะครับ มันจะซิปมันจะเล็กเกินไปครับ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่ผมสั่งซื้อมา คือผมมีขาตั้งกล้อง GoPro อยู่แล้วนะครับ ผมก็อยากได้ขาที่เป็น เอาไปใช้กับขาตั้งของ GoPro ได้นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคาถูกๆนะครับ สามารถเอาไปใส่กับไม้เซลฟี่ของ GoPro ได้แบบนี้ครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมือใหม่ใครที่กำลังเล่นกล้องตัวนี้อยู่ก็ ระวังในการซื้อนิดนึงนะครับ เราจะมีความอยากได้ อะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับผมเดี๋ยวมีอะไรก็จะเอามาแชร์กันอีกนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ